คลิปนี้นะคะหน่อยก็จะมาแชร์เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นั่นเองค่ะเนาะก็จะเป็นเมนูชามะนาวน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาแชร์เมนูเหมือนเดิมนะคะเนาะคลิปที่แล้วนะคะ หน่อยได้แชร์เป็นสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ไปเรียบร้อยค่ะคลิปนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นั่นเองค่ะเนาะก็จะเป็นเมนูชามะนาวน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ จะแชร์เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ในเมนูเย็นแล้วก็เมนูปั่นค่ะเนาะก่อนอื่นเลยค่ะเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวหน่อยจะมาแนะนำนะคะ ว่าวัตถุดิบเรามีอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็เราใช้อะไรบ้างเนาะนะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็จะเป็นชานะคะ ชาไทยค่ะ ชาไทยของ Oriental Coffee ก็จะนำเข้ามาจากไต้หวันนะคะ ตัวน้ำชานะคะ หน่อยได้ชงมาเป็นใส่ขวดแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เอาที่เราชอบใจได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเพิ่มความหวานนะคะ ด้วยไซรัปค่ะอ่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นมะนาวนะคะ ตัวมะนาวค่ะ หน่อยก็จะใช้เป็นมะนาวผงคานอนะคะ โอเคค่ะ ในสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ แล้วก็วัตถุดิบของเรานะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำสูตรแรกกันเลยค่ะ สูตรแบบพร้อมดื่มนะคะเนาะทำใส่แก้วแล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ นี่เลย หน่อยก็จะใช้ทั้งหมดนะคะ น้ำชาค่ะ ห้า ออนซ์นะคะ กรองมาเลย ห้า ออนซ์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเพิ่มความหวานนะคะ ในสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ หน่อยก็จะใช้ความหวานนะคะ ของไซรัปมิตรผลค่ะ อยู่ที่ หนึ่ง ออนซ์นะคะ ปึ๊บ หนึ่ง ออนซ์ค่ะ สามสิบมิลลิลิตร แล้วหน่อยก็จะใช้ตัวน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งค่ะ อยู่ที่ หนึ่ง ออนซ์ค่ะ นี่เลย ปึ๊บ เดี๋ยวขอคนก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อให้เขาเข้ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครค่ะไม่ชอบมะนาวนะคะ สูตรนี้ก็คือใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ ก็จะเป็นชาดำน้ำผึ้งนะคะ แต่ด้วยความที่ความหวานมากหวานน้อยของแต่ละคนค่ะ ก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นชาดำน้ำผึ้งค่ะ ก็อาจจะมีความหวานเกินไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดด้วยน้ำมะนาวนะคะ อาจจะต้องลดที่น้ำเชื่อมลงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบหวานๆค่ะ เพิ่มน้ำเชื่อมได้เลย อ่า ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวนะคะ หน่อยก็จะใส่ไปที่เอ่อหนึ่งออนซ์เลยนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เราเพิ่มความหวานมาแล้ว เราเพิ่มน้ำผึ้งมาแล้วนะคะ หน่อยก็จะใส่แบบเต็มเลยนะคะ อ่ะ หนึ่งออนซ์ค่ะ เท่ากับสี่ปั๊มนะคะ สอง สาม แล้วก็สี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักแก้วใส่น้ำแข็ง เราจะตักแก้วใส่น้ำแข็งไม่ได้นะคะ เราจะต้องตักน้ำแข็งใส่แก้วนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเทได้เลยค่ะ ปึ๊บ ที่จริงแล้วเป็นสูตรแบบง่ายๆนะคะ ทำที่บ้านก็ได้นะ แล้วก็วัตถุดิบหลักๆก็คือไม่มีอะไรมากค่ะ ยกเว้นเราจะทำน้ำชาเอาไว้ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ นี่เลย อ่ะ วางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เราจะทำเป็นสูตรปั่นนั่นเองค่ะ ปึ๊บ น้ำชา ห้า ออนซ์นะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าน้ำชาของเราจะพอหรือเปล่านะคะ เออ ห้า ออนซ์พอดีเลยนะคะ เนาะ ที่จริงแล้วน้ำชาของเรามีอีกนะคะ เนาะ หน่อยก็เอาแค่นี้พอนะคะ ตัวนี้ค่ะน้ำชา ห้า ออนซ์นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ หน่อยก็จะเพิ่มมาเลยค่ะ เป็น สอง ออนซ์เลยนะคะ ปึ๊บ หนึ่ง ออนซ์ ปึ๊บ สอง ออนซ์ ทีนี้ค่ะ ตัวน้ำผึ้งนะคะ หน่อยก็จะใส่เท่าเดิมเลยค่ะ หนึ่ง ออนซ์พอนะคะ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำกินเองค่ะ เราอยากจะใส่แต่น้ำผึ้งเพียวๆก็ได้นะ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ อ่า หนึ่ง ออนซ์ คนก่อนนะคะ มาเดากันค่ะว่าแก้วนี้จะหกอีกไหมนะคะ เพราะว่ามันจิบแก้วเหลือเกิน แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใส่น้ำมะนาวในนี้คงจะไม่พอแล้วเนาะ เดี๋ยวหน่อยมาปั๊มใส่ในนี้แทนก็แล้วกันนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ น้ำมะนาวนะคะ หน่อยจะใส่แค่หนึ่งออนซ์ค่ะ ใครอยากเพิ่มความเปรี้ยวก็ไปเพิ่มทีหลังได้เลยนะคะ หนึ่งออนซ์เท่ากับสี่ปั๊มค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ขออีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำแข็งหนึ่งแก้วกับอีกนิดนึงค่ะ หนึ่งแก้วค่ะ อีกครึ่งแก้ว เตรียมปั่นได้เลย หน่อยก็จะปั่นเหมือนเดิมนะคะ สตาร์ทค่ะ แล้วก็ สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วก็ระดับความแรงอยู่ที่ สาม ค่ะ แล้วก็สตาร์ทได้เลย ปึ๊บ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อ หน่อยขอตกแต่งแก้วนิดนึงนะคะ ขอเล่นน้ำผึ้งหน่อยเนาะ ก่อนที่เราจะใส่ลงไปค่ะ ขอเอาน้ำผึ้งราดขอบๆสักนิดนึงนะคะ อ่า ราดขอบๆไปเลย นี่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดขึ้นมาเลย หืม หอมฟุ้งขึ้นมาเลย ปั่นแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ ปึ๊บ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า ปึ๊บ นี่เลย อ้าวโห สวยงามมากเลยค่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชามะนาวน้ำผึ้งนะคะ ทั้งสูตรแก้ว เอ่อ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงค่ะ อร่อยมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราลองไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาชิมกันเลยดีกว่านะคะ กลืนน้ำลายแบบน้ำลายสอมาหลายรอบแล้วนะคะเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมแบบแก้วแรกกันเลยดีกว่านะคะ หืม เข้มข้นแล้วก็รู้สึกว่ากินเข้าไปค่ะ ไม่ได้มีความหวานโดดเกินไปนะคะ แล้วก็มะนาวกับชาค่ะ เขาจะมาด้วยความที่แบบอมเปรี้ยวอมหวานแบบนี้นะคะ อุ๊ย มันกลุ่มกลิ่มมากเลยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ แต่หน่อยคิดว่าถ้าเกิดว่าคนค่ะที่ไม่ชอบเปรี้ยวเลยนะคะ อาจจะบอกว่าเปรี้ยวเกินไปก็ได้นะ หน่อยอยากให้ไปลดนะคะ ตัวน้ำมะนาวลงนะคะ แต่สำหรับหน่อยแล้วก็คือแบบมันจะมีความเปรี้ยวหวานกลมกล่อมนะคะ ไปคู่กันแบบดีมากๆเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบปั่นนะคะ แบบปั่นแบบ feel ดีเวอร์นะคะ รู้สึกว่าความหวานไม่ได้หวานโดดจนเกินไปด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครค่ะอยากได้เปรี้ยวเพิ่มหน่อยแนะนำให้เปรี้ยวเพิ่มได้นะคะ เพราะตัวนี้ค่ะเขาก็พอมันโดนปั่นนะคะ พอมันโดนน้ำแข็งค่ะ ความเปรี้ยวเขาจะ drop ลงนะคะ มันจะไม่เหมือนแบบแก้วแบบเป็นน้ำดื่มแบบนี้นะคะเนาะ แต่อารมณ์แบบ feel แบบคล้ายๆกันเลยค่ะ feel เดียวกันสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับสูตรชามะนาวน้ำผึ้งนะคะ แบบปกติแล้วก็แบบปั่นค่ะ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็เอาไปต่อยอดได้นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ทั้งสองสูตรเลยค่ะ เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ซึ่งก็หลายๆคนนะคะ request กันเข้ามาเยอะมากๆเลยเนาะ หน่อยมาทำให้ดูแล้วนะคะ ถ้าหากใครค่ะอยากให้หน่อยมาแชร์อุปกรณ์อะไรนะคะ หรือว่ามาชงสูตรอะไรค่ะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาชงมาแชร์ให้ดูนะคะ เนาะ สำหรับคลิปวันนี้หน่อยขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ